สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วกะมาคือเก่าล่ะพี่น้องมา เพราะว่ายายติ๋วกะอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องอยู่ในบ้านนะ แล้วก็ออกมาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ข้างหลังยายติ๋วนี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ก็คือเขาเจ้าปลูกหอม หอมหัวใหญ่บ้านเฮาแหมพี่น้อง หอมแบบว่าหอมประเทศเขาเจ้านี่ล่ะ เขาเจ้าก็ปลูก เห็นบ่พี่น้อง สุดสายหูสายตาเลยพี่น้อง เอา ยายติ๋วสิพามาเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ยาวนี่ เป็นธงเลยว่าจะไปพี่น้อง เอา ยายติ๋วสิเว้าแบบอีสานเนาะว่าเป็นธง คือแปลงนี่เขาเจ้าสิใส่แบบว่าปลูกหอมแหมพี่น้อง แปลงหนึ่งก็ปลูกหอม แปลงหนึ่งปลูกข้าวโพดจังซี้แหมพี่น้อง แปลงหนึ่งปลูกข้าว แปลงหนึ่งปลูกน้ำตาล อันนี้คือยายติ๋วพาพี่พาน้องเบิ่งอันแปลงอันที่เขาเจ้าปลูกต้นหอมเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่ ตอนนี้มันก็กำลังเริ่มงามเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ทันได้ลงหัวดอก กำลังนี่ นี่ล่ะ ยายติ๋วพาพี่พาน้องมาเบิ่ง บัดนี้แปลงต่อไปยายติ๋วสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งกระทอฟเฟน กระทอฟเฟนบ้านยายติ๋วก็คือมันฝรั่ง มันอันบ้านเขาพี่น้อง ยายติ๋วสิพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย ยายติ๋วก็มักหลายพี่น้อง คันว่าไปทางต้นไม้ใหญ่ๆ เข้าป่ายายติ๋วก็มักต้นไม้ คันมาแบบว่ามาไฮ่มานาจั่งซี้ มาเห็นข้าวเห็นเขาเจ้าปลูกผักปลูกมันฝรั่ง ยายติ๋วก็มักเด้พี่น้อง นี่ล่ะ แปลงนี่ก็คือแปลงหอมเด้อพี่น้อง ยายติ๋วก็สิพาพี่พาน้องไปแปลงเขาเจ้าปลูกบักกันมันฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปนี่ยายติ๋วก็สิพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งแปลงกระทอฟเฟนพี่น้อง เอาไปนำกัน นี่ก็คือมันฝรั่งบ้านยายติ๋วพี่น้อง เขาเจ้าปลูกเห็นบ่ งามงาม เขาเจ้าก็ปลูกเป็นแถว เขาเจ้าก็เฮ็ดคูเนาะพี่น้องเนาะ กำลังงาม จักหน่อยเขาเจ้าก็กู้ เขาเจ้าก็เอารถมาไถเอาคราวเดียวพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ฮอยรถเขาเจ้าเข้า ฮอยรถเขาเจ้าเข้าไปใส่ปุ๋ยใส่หยังไหมพี่น้อง เห็นบ่ นี่ก็คือมันฝรั่งบ้านยายติ๋วเด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นคูปลูกยาวอาดลาดพี่น้อง นี่แหละก็คือนาข้าวของประเทศฝรั่งเนาะพี่น้อง คือฝรั่งเขากินมันกระทอฟเฟนเขาก็ปลูกมัน คือเมืองไทยเฮานี่ล่ะ เฮากินข้าวเฮาก็ปลูกข้าวพี่น้อง เบิ่งสุดสายหูสายตาเลยพี่น้อง อันนี้ก็คือแปลงอันมันฝรั่งเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ งามพี่น้อง ยายติ๋วกะมักชาวไร่ชาวนาประเทศเยอรมันพี่น้องยายติ๋วสิออกมาเบิ่งเด้อพี่น้อง แต่ว่าคันเว้าเรื่องเมืองไทยเฮาเนาะกะ เฮาก็สิเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าปีนี้เขาเจ้าแปลงนี้เขาเจ้าปลูกปีกายนี่เขาเจ้าปลูกอันน้ำตาล ปีนี้เขาเจ้าก็กลับมาปลูกเป็นมันฝรั่งแต่ละปีแต่ละปีปลูกแล้วเขาเจ้าก็กลับดิน เขาเจ้าก็กลับดินไหมพี่น้องกลับดินแล้วก็ให้มันเป็นปุ๋ยในหั่นเพราะว่าปีนี้มันได้ปุ๋ยใบกับอันมันฝรั่งปีหน้าก็ได้ใบอัน น้ำตาล ปีต่อไปก็ได้ อันแป้งแม่พี่น้องได้ต้นข้าวแม่พี่น้องเขาเจ้าสิเปลี่ยนทุกปีเฉพาะดินบ้านเขาเจ้างามนี่ล่ะบ้านเฮาน่ะเปลี่ยนบ่ได้เด้พี่น้อง ปีหนึ่งกะ คันว่าเฮ็ดข้าวก็เฮ็ดแต่ข้าวเพราะว่าชาวนาเฮาก็กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะเฮากินข้าวเฮาก็ต้องนี่เอาพี่น้องนี่ล่ะยายติ๋วพาพี่พาน้องมาเบิ่งแปลง มันฝรั่งพี่น้อง พี่น้อง ยายติ๋วก็ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งแปลงมันฝรั่งบ้านยายติ๋วเนาะพี่น้องเนาะมันฝรั่งบ้านยายติ๋วนี่ก็คือเขาเจ้าเอิ้น Kartoffeln บ้านเฮานี่ก็เอิ้นมันฝรั่งล่ะพี่น้องนี่ปลูกข้างหลังยายติ๋วนี่ปลูกสุดสายหูสายตาเด้พี่น้องเห็นบ่ยายติ๋วก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วอย่าลืมกดติดตามเราเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้องสวัสดีค่ะ